If you have a Thai girlfriend or Thai wife, or if you wish to have one, there are three golden rules you need to know if you wish to have a long-lasting love and relationship with a Thai woman. If you want to know, keep on watching. The first rule, always say yes. It doesn't matter what she say, just say yes. Yes to everything. Second rule, she always right. She always right. Period. The third rule, when you are in doubt, go back to read rule number 1 again. Very simple three rules, right? I wish you guys best of luck.
อ่ะนะคะจากที่ฟังคลิปนี้นะคะเรื่องของเรื่องก็คือสาวท่านนี้เธอป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นคนไทยไหมแต่เธอพูดไทยชัดมากนะคะเธอก็ออกมาบอกว่าถ้าคุณคิดจะมีแฟนหรือเมียเป็นคนไทยคุณต้องจำคำเตือน3ข้อนี้ไว้ให้ดีนะคะข้อที่1สาวไทยจะมีคำถามหรือตอบคำถามอะไรทุกอย่างก็คือจะพูดอยู่เสมอว่า yes yes อย่างเดียวนะคะแต่มันไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงน่ะเขาจะทำตามหรือถูกต้องในทุกๆอย่างเสมอไปนะคะคือกูพูด yes ไว้ก่อนนะคะแต่ไม่ใช่ว่าฉันจะทำตามคุณนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ข้อที่2ผู้หญิงแฟนหรือเมียถูกเสมอนะแล้วข้อที่3ก็คือให้กลับไปอ่านข้อที่2ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะก็คือผู้หญิงไทยจะ say yes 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 ตลอดนะคะแล้วก็ผู้หญิงถูกเสมอนะคะถ้าข้องใจอะไรก็กลับไปอ่านข้อ1ข้อ2ใหม่อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกันเป็นการพูดแบบขำๆหรืออะไรประมาณนี้นะคะเธออาจในมุมมองของป้าแก้วเธอก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้บูลลี่หรืออะไรหรอกนะคะมันเป็นการพูดแบบติดตลกนะคะเหมือนเราบอกว่าเฮ้ยเมียนะคะถูกเสมอ <laughs> นะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่นะคะป้าแก้วติดใจในคอมเมนต์ใต้คลิปของเธอนะคะคุณสามารถไปดูที่ต่อได้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นการบูลลี่สาวไทยนะคะเป็นการดูถูกสาวไทยว่าผู้หญิงไทยต้องการแต่เงินเงินเงินทั้งนั้นนะคะนู่นนี่นั่นตลอดนะคะมันก็เป็นอะไรเหมือนกับ เฮ้ยมันทำให้คลิปของเธอเหมือนเธอจะโดนโจมตีเหมือนเดินต่อว่านะคะแล้วส่วนมากฝรั่งก็จะเข้ามาคอมเมนต์ในด้านลบๆต่อผู้หญิงไทยนะคะยังไงก็ลองไปติดตามดูแล้วคุณมีความคิดเห็นกับคลิป นี้ของเธออย่างไรในความคิดเห็นของป้าแก้วนะคะในมุมมองของป้าแก้วป้าแก้วไม่ได้โลกสวยนะคะก็แค่ขำๆมันนะคะคือทำคลิปวิดีโอมาขำๆแต่เธอพูดภาษาอังกฤษนะคะก็บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงไทย ก็ ถูกเสมอนะคะแล้วก็จะมี ฝรั่งนะคะก็จะบอกว่าผู้หญิงอังกฤษก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีแต่เงินเงินเงินตลอดอะไรแบบนี้นะคะคือป้าแก้วคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงชาติไหนนะคะเวลาแต่งงานกับสามีนะคะหรือมีผู้ชายสักคนหนึ่งคือมันอย่างน้อยๆมันต้องพึ่งได้ <coughs> นะคะจะต้องพึ่งได้จะต้องเป็นหลักให้กับครอบครัวนะคะช่วยกันทำมาหากินอะไรก็ว่ากันไปนะคะไม่ใช่มาเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ